สวัสดีสวัสดีพี่น้อง พริกแห้งตากไว้แล้ว หนังหมูไว้แต่เฮ็ดแคบหมูก็ตากแล้ว เนื้อแดดเดียวก็เรียบร้อยแล้วมื้อนี้สิอบเนื้อแดดเดียวกินกับตำแจ่วบองเนาะค่ะเนาะไปเฮาเอาไปข้างในกันจ้า อบเอาค่ะ ที่จริงคันปิ้งไฟถ่านแห้งสิแซ่บนะพี่น้อง แต่เฮาบ่มีไฟถ่านเฮาก็อบเอาซ้ำนี่ก็อิ่มค่ะคาบหนึ่ง แจ่วบองก็ออกมาจากช่องฟิตแล้วค่ะ ข้าวก็หุงแล้วเนาะ ปรึ๊บส่วนข้าวหุงแล้ว ส่วนที่เหลือก็เก็บใส่ช่องฟรีซค่ะ สิได้กินหลายรอบอยู่แม่น้อยแบ่งก่อน หนึ่งรอบ สองรอบ อืม สี่รอบ เนาะเนาะ ทางนี้มีแต่ตอนน้อย เอาตอนน้อยมาแลกตอนใหญ่ นี่ ใส่ถุงเก็บเข่าค่ะเดี๋ยว จัดการแล้วเฮาค่อยมาเบิ่งค่ะมาแล้วจ้า ผัก แจ่วบอง เนื้อปิ้งนะคะเนื้อปิ้งเนื้อแดดเดียวปิ้งอ้าวอบเอาเนาะเอ้ยเป็นแต่แซ่บว้าวหลายใหญ่ห่างตั้งผ้าเข่ากันเลยจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืมเนื้อก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน ฟาดกับแจ่วบอง ใส่หัวหอม อืม แซ่บเวอร์ เอ้ยฮ้อน ได้ข้าวเหนียวแห้งสิคักนะพี่น้อง พอดีแซ่บ เข้มๆหวานๆ อยากนำบ่ อืม คุยจะบอก มาฮอดยุคข้าวยากหมากแพงแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮามาฮอดจุดนี้ได้จั่งใด ของก็แพง นั่นค่ะตลาด หน้ากากบ่ต้องไปเว้าถึง เจลก็บ่ต้องไปเว้าถึง ไข่แฮ่งแพง ข้อยละงึด หน่วยละหกบาทกว่าแผงหนึ่งสามสิบเนาะ หกสามสิบแปด แผงหนึ่งสองสองร้อย ป๊าด คันสองร้อยบ่ต้องกินมัน ได้สามสิบฟองเงินสองร้อยบาท เอามาซื้อปลาทู ซื้อไก่ ซื้อตีนไก่น่องไก่ปีกไก่ กินปลาทูแทนกินไก่แทน คันสิแพงปานนั้น โพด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  ผู้มีของก็ได้กำไรกับบ่ว่าเขาดอกเนาะ แต่มันแพงโพด เงินทองแกอึดอยาก เบิ่งข่าวแล้วโอ้ย อีตน อีตนผู้บ่มีเงินที่ละเฮ็ดจั่งใด สิซื้อแนวกินก็ทั้งยากอยู่แล้ว แถมยังสิมายากนำมัน หน้ากากอนามัยเพิ่น แพงให้ก็ทองคำ เจลแอลกอฮอล์เอ่ย แต่ว่าดีแล้วตอนนี้ พี่น้องหันมาใส่ หน้ากากผ้า เย็บหลายๆชั้น หรือบ่ซั้นก็ลางคนก็ ใส่อัน ใส่กรองเอา เอาฟองน้ำในเสื้อในหรือบ่ซั้นก็เอากระดาษทิชชู่ จักสองชั้นซ้อนไว้ บ่งึดมันบาด เอาแต่มันสิแพง บาดนี้ขึ้นราคาผ้าได้บาดนี้ ยางยืดก็ขายแพงไปนำกลนำกลกันเอาละบาด พอหน่วยงาน เขาออกมาเฮ็ด แจกลูกบ้าน ไทบ้านออกมาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมบางคนก็ยังขายสิบบาทอยู่ สิบ สิบห้า สามสิบ จักหน่อยก็ขึ้นราคาเด้อบัดนี้ ขึ้นราคาสร้างมันผ้า เสื้อผ้าตัวงามๆของเรา เราใส่บ่ได้ที่มันลายสวยๆอยู่น่ะ ตัดพี่น้อง มาเฮ็ดหน้ากากเดี๋ยวสิไปงึดไปง้อซื้อมัน เย็บมือขึ้นไปหน่อย คันบ่มีจักร เฮ็ดออกมามันก็งามคือเก่านั่นล่ะ มันมีเตียวล้างมือนะ ผสมสบู่เหลวใส่น้ำไปยังล่ะพี่น้อง ผสมสบู่เหลวใส่น้ำ ให้มันเจือจางจักหน่อย สีดเนี่ยเข้าไปตลาดกะลี่ไปบ้าน ไปร้านคงร้านค้าน้ำหมู่บ้าน มันก็ไฟเก็บได้หลายเยอะ แม่นบ่ ก็พ่อก็พ่อ เราต้องหาทางออกของ ไข่แพงกับมากินปลา ซื้อมาได้เฮ็ดหลายอย่างพร้อมพี่น้อง บ่งึดมัน ซื้อปลาไตที่เขาคั่วไว้ เอามาหมักมาเอือบมานึ่งมาตากแดด กินได้คือกัน พัฒนาเอา ผู้ใดมีทุ่งไร่ทุ่งนา มีสระเลี้ยงปลาไว้ก็บ่ได้เดือดร้อนอาหารปานใด ซื้อแหน่แต่ผักมีซี่หญ้าคันบ่ปลูกไว้เนาะ ก็สิบ่แพงปานใดตัวผักก็ได้ ผู้ใดมีในสระหลายๆก็ ขาย ด้วย เอาเงินจากขายปลามาซื้อแนวเราบ่มี มาเปลี่ยนเป็นหมูเป็นไก่ ปลานี่มันกินได้ได้โดน จะเป็นปลานึ่งปลาทอดปลาปิ้ง ต้ม ตำป่นตำแจ่ว อุ้ยลาบ แห้งสิกินหลายเมนู ถ้าเราบ่ซื้อหลายๆมันก็ลงเองล่ะไข่ นี่ไงวะ บางคน อาทิตย์หนึ่งก็บ่ค่อยกินไข่ แบบเวลาเขาให้ กักตัวอยู่บ้านเห็นหมู่ซื้อ ก็ซื้อนำหมู่ก็มี ให้เจ้าของมีไว้ เฮาก็บ่ว่าดอกอันนี้พูดถึงนะถ้าเป็นแม่น้อยแม่น้อยก็จะซื้อไว้คือกันนั่นล่ะ ซื้อไว้จักหน่อยนำเขาแน่แต่แล้วเฮาก็ได้ แล้วจั่งใดเนาะ ยังคนหลั่งไหลเมือบ้านหลาย เพิ่นก็ไปยามกันคือว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แพร่เชื้อกันใหม่ ข่อยบ่อีตนไผข่อยอีตนเด็กน้อยกับผู้เฒ่า เว้าเรื่องของกิน แม่น้อยก็สั่งออนไลน์หลายอยู่เดะให้ลูก มันก็สะดวก ถ้ารับพัสดุเอาโลด บ่มีเงินคนก็ต้องหามาซื้อเพราะว่าการกินนี่มันหยุดบ่ได้พี่น้อง ถ้าขายพวกแนวกินเนาะ ตำแจ่วเอ้ย อันพุ่นอันพี่เอ้ย มันขายได้อยู่เด้ แต่เมื่อวานมันน่ะก็สั่งหนังตั้งหลาย สั่งไปตุนให้บีบี ก๋วยจั๊บ แม่น้อยก็สั่ง อันใดว่ากันได้เราก็เฮ็ดเบิดนะพี่น้อง คันว่า ถึงคราวสิตายมันก็ตายคือเพิ่นว่าแหละแต่ว่า ถ้าสิถ้าสิคิดจั่งซั้นก็แม่น แต่ว่า เราก็บ่ทันอยากตายคนแรกนั่นล่ะเนาะ บ่แม่นแนวฮิตเดะสิแข่งกันตาย บ่แม่นสิได้รางวัลเนาะแข่งกันตาย ที่แรกนัดกินข้าวแม่ปูแม่พินเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ต้องเจอกัน บ้านใครบ้านมันต่างคนต่างระวังโรค เปลี่ยนใจ แยกย้ายกันมื้อนี้ เปลี่ยนใจบ่กินแล้ว เอาล่ะค่ะกินข้าวเว้าไปนำแซ่บคักแน่มื้อนี้ อืม สู้ๆพี่น้องเอ้ย ยุคขยากหมากแพงเขาว่าแหละ มันจำเป็นเนาะ มันมาหมดแต่ว่าเมืองไทยเฮาผัดเป็นแปดสองหนบอกปีนี้เพิ่นมาให้แตกบ้านเนาะ เป็นประเพณีเก่าแก่โบราณ แตกบ้านคือการย้ายบ้านหนีโรคหนีหาสมัยตะกี้ผู้เฒ่า กลไกเป็นพาเฮ็ดสมัยตะกี้เนาะ เฮ็ดเอาคิดเอาง่าย เพื่อความสบายใจผู้เฒ่าผู้โอ ก็ควรเฮ็ดค่ะ แม่น้อยก็เห็นดีนำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สู้มึงยังอยู่ในไวรัสนี่แหละสู้ได้ไปนำกันนี่แหละไวรัสมึงบ่หนีเฮาก็บ่หนีมันคือกันพี่น้องด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ